จ้าสำหรับเพื่อนคนใดที่กำลังรับชมในช่องแซ่บสะออนอยู่ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ Subscribe มุกดาเด้อจ้าเด้อและก็สำหรับช่องทาง Facebook กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้มุกดาเด้อจ้า มันจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้มุกดาได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าเนาะขอบคุณจ้า แซ่บสะออน Channel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและแฟนๆอันเป็นที่รักของมุกดา กลับมาพ้อมาเจอกับมุกดาอีกแล้วจ้ามื้อนี้เมนูตามใจลูกจ้ามื้อนี้ ยำเห็ดเข็มทองทอดกรอบจ้า นี่ก็คือน้ำยำเด้อจ้าเห็ดไว้ตรงกลาง แล้วก็เห็ดเข็มทองทอดกรอบเนาะจ้าเนาะ ผักของเฮาก็มีแตง มีอ่าผักชีแล้วก็ผักอ่าขึ้นช่ายเนาะจ้าใบตองโอ แล้วก็ผักหอมเปรย์ เหลือแต่คลิปที่แล้วก็ นี่จ้าสะระแหน่เสี่ยงไว้นี่ พริกจ้า โอ้ยคือหลายแต่ผัก <laughs> ว่าสิเน้นกลับอีกแม่จ้านี่ก็เหลือแต่คลิปที่แล้วจ้าก็สิพยายามกินมันหมดเนาะจ้ามันสิบ่ได้เหลือ <laughs> จ้า เมนูตามใจลูกเทรนด์กำลังมาแรงจ้าบ่เบาหลายลองเบิ่งก่อนเนาะจ้าจะค่ำเนาะ บ่จะค่ำละหลายค่ำอยู่เสิร์ฟเอง ชงเองตบเองกินเอง อีหยังล่ะ อืม สุดยอดจ้ะ น้ำยำนี่สิออก เปรี้ยวหวานเค็มนะจ้ะ กินกับเห็ดเข็มทองทอดเนาะจ้ะเนาะ สุดยอด มันก็แซ่บของเขาอยู่ได้ละจ้ะ ครั้งแรกของมุกดาเอออะไรนี่ก็ได้ อาหารจังสิ อืม ลูกสั่งมาแม่จัด แม่จัดให้ มา พุ่นนะอุ้ยน้ำย่อยมึงเนี่ยพุ่นนะ ยศติงติงเลย พุ่นนะ ยั่วยั่วน้ำลายจ้ายั่วยั่ว ชงเองตบเองสไตล์แม่มุกดา อืม อืม พี่น้องเลย ขออนุญาตนะจ๊ะ มุกดาลืมปิดหน้าต่าง ไปปิดหน้าต่างแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา นั่นละ คือว่า บ้านอยู่ข้างถนนเนาะจ้าเนาะมัน มันเสียงรบกวนแม่จ้าเวลา เฮากำลังมีสมาธิในการกินแม่นบ่จ้าเฮาต้องการทำสมาธิแม่นบ่จ้าอันนี้เข้าใจเนาะที่มุกดาเว้า <laughs> อืม อืม เมนูตามใจลูกเนี่ยสุดยอด อืม สุดยอดจ้ะแซ่บ เปรี้ยวหวานเค็มน้ำ ซื้อมาแต่หลายอาทิตย์บ่หมดจักเทื่อ เอาแช่ตู้เย็นไว้ จนหากออก หากมันจะรากมันนะ เขาท่าอยู่จ้า แซ่บอยู่ ผู้ใด อยากเอาสูตรมุกดาไปเฮ็ด บ่ว่ากันนะจ้าบ่หวงลิขสิทธิ์ <laughs> กับแกล้มอีกแล้วล่ะจ้า เมนูกับแกล้ม กับแกล้มสำหรับมุกดาเนาะ อืม อืม ระเบิดลงอยู่หมดคลิปละมื้อนี้ อืม อ่า โอ้ มัน อืม ผักก็เลย พยายามเคลียร์ตู้เย็นจ้ะ พยายามกินผักมื้อนี้ แต่ว่าก็เบาๆแหน่จักหน่อยละผักเพราะว่า ถ้านักผักเดี๋ยวกลับกินบ่ได้แม่จ้ะ อืม ชงเองตบเองจ้ะ สับกุ้งใส่น้ำได้เนี่ย อืม ทั้งกุ้งโตทั้งกุ้งสับ เห็นบ่จ้ะ อืม ยำหลาย อุ้ยย่อย คุณนะ อืม เห็นแต่มาวางไว้ หวาน พริกหวานนะจ๊ะ เมนูนี่มันดีอย่างหนึ่งคือว่าอย่าง อันนี้มันทอดนะจ๊ะ แล้วก็กินก็น้ำยำเนี่ย คือว่า มันเฮ็ดให้หายเลี่ยนไหมจ๊ะ ถ้ากินแต่ ถ้ากินแต่เห็ด <coughs> โอ้ย สำลัก ถ้ากินแต่เห็ด มันก็สิเลี่ยนเนาะจ้าเนาะ เห็ดกับครีมสิมันเลี่ยน เห็ดกับเมยองเนสเห็นเขากินเนาะ อันนี้ก็ ทอดมันพอแห้งเหรอ พยายามกินมันหน่อย เฮ็ดหยังก็บ่คือบ้านคือเมืองเขาเลยมุกดา เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหลายหลาย อืม คำใหญ่ๆเลยอ่ะ อืม จ้าขอบคุณที่รับชมเนาะจ้าเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้ามุกดาไปแล้วจ้า